ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ถ้าเกิดได้ยินเสียงกระดูก ดังกรอบแกรบนั่นคืออะไรนั่นคืออะไร
นั่นคือเสียงโก้ธีรศักดิ์เดินเข้าบ้านครับ
ว้า ว เอ้ยแต่ก็จริงนะ
คือต้องบอกว่านั่นคือสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังจะเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม วันนี้เรามีผู้ที่มีประสบการณ์ตรงนะคะ ขอต้อนรับคุณโก้ธีรศักดิ์และก็แม่นิดค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับดูอายมากเลยอ่ะช่วงที่กี้บอกเป็นเด็ก
พี่โก้ พี่โก้
แล้วมาช่วงนี้บอกว่าเป็นคนสูงอายุ
ไม่แต่พี่โก้ดูแข็งแรงไม่น่าจะมี
แม่
ขอบอกว่าเรื่องเสียงกรอบ
ความเสี่ยงอะไรกับแก จริงเหรอ
เสียงกรอบแกรบที่กระดูกเนี่ยมันมี
ไหนเดินซิ
ไม่นี่คือเรื่องจริงเพราะว่าหลายๆคนจะดูว่าเอ๊ะเราไม่น่าจะเป็นมีปัญหาอะไรเราจะย่อให้ดูฮะย่อไหม
เดี๋ยว เราเอาไมโครโฟนมาเพื่อจะเทส
หนึ่ง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่ามีเสียงหรือเปล่าทุกคนในสตูดิโอต้องเงียบนะครับพร้อมไหม
โอเค หนึ่งสองสาม นี่คือเรื่องจริงนี่คือแบบว่ามันมีปัญหาที่แบบหลายๆคนเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนโก้แต่เขาอาจจะแบบไม่ได้พูดออกมาเพราะว่าจริงๆนะต้องบอกว่าเอาสถิติโลกเลยนะ
ครับ
กระดูกหักปะ
อ่าฮะ
10% เนี่ยของคน
น่ะยู เก็บกระดูกสิ
อะไร
เก็บขึ้นมาหน่ะโกย
ไม่
ไม่มี
ไม่มี
ยังไม่มี
นี่มันจริงๆเวลาเราเดินเข้าโรงหนังอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยเราต้องค่อยย่องอ่ะ
เพราะเสียงมันดังขนาดนั้นเลยเหรอ
นึกออกไหม จริงๆแล้วทุกวันนี้ตอนนอนนะต้องบอกว่าเวลาเรายืดเท้าไปอ่ะเรารู้สึกว่าอุ้ยมันปวดข้อ
อืม
เฮ้ยสังขารร่วงโรยมันเป็นเรื่องจริงนะแล้ว
ไม่แล้วมันเกิดจากอะไรอ่ะพี่โก้ขาดคอ
เออ
ก็นี่ไง
ลลาเจนเหรอ
สูงอายุไงคะ
จริงเหรอ
เราอยู่ในวงการมา 20 กว่าปีใช่ไหมแล้วก็
ดังมากเลยอ่ะ
อ่า
อายุมันก็มากขึ้นเอามันเข้าเลข 4 แล้วหลายๆคนก็อาจจะมีปัญหาตอนประมาณสักเลข
อือหือ
5 เลข
ครับ
อืม
6 แต่พอดีว่าเราอาจจะเป็นคนที่ใช้ร่างกายเปลืองตอนเด็กๆ
ค่ะ
อืม
เนี่ยชอบถือของหนักๆมากๆไปโรงเรียนก็ไม่เคยจัดตารางสอนแล้วทุกวันนี้ก็ยังชอบถือของหนักๆซึ่งเป็น
อืมนึกว่าแข็งแรง อืม
อืม
พฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยกระดูกกระเดี่ยวเราต้องรักษาตัวเองเพราะว่า
ค่ะ
10% ของคนทั่วโลกเนี่ยเขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องกระดูก
คือ ครับ
อ่า
นะครับแล้วก็คนไทยเนี่ยประมาณคนมีไทยมี 60-70 ล้านคนใช่ไหม
ค่ะ
อืม
อายุที่ 40 ปีขึ้นไป 50% มีปัญหาเรื่องกระดูกทั้งนั้น
ทาน
โอ้
เพราะ
ยาก
ยตายแล
ว่าอายุ 30ก็
แต่
้ว
เลิกผลิตแล้วนะพวกคอล
หลายๆคน
ตายแล
ลาเจนอะไร
จะไม่รู้ว่า
้ว
พวกเนี้ย
อะไรรู้ไหมจะคิดว่าเป็นการเมื่อย
อืม
แล้วก็ไปนวดจับเส้น
อ่า อ่า
อืมแต่
แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสื่อมทางกระดูก
อ๋อแล้วยัง
อ่า
แล้วแม่นิดล่ะคะแม่นิดมีปัญหาเหมือน
ไงอะแก้ยังไง
เป็น
โก้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นที่ตามข้อเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แม่นิดจะมาสาธิตลงพื้นไหมครับแม่นิดไม่ต้องนะ
เดี๋ยว แม่นิดไม่น่าจะดังเท่านั้นแล้ว
ไม่คืออย่างนี้ต้องบอกว่าแม่นิดเนี่ยเป็น FC
อ่า
แล้วก็ดูรายการที่โก้แบบไปแชร์ประสบการณ์เพราะโก้พูดเกี่ยวกับเรื่องตัวคอลลาเจนเนี่ยมาประมาณ
ค่ะ
3 ปีแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็แบบรู้อยู่แล้วแหละว่าอยากจะทานคอลลาเจนแต่ไม่รู้ว่าจะทานยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนจะทานแบบชงดีแบบน้ำหวานดีหรือว่าเป็นแคปซูลแต่ตัวนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นแท็บเล็ตนะครับเป็น
ค่ะ
ค่ะ
นวัตกรรมใหม่ที่บอกว่าซึมง่ายและที่สำคัญเลยเนี่ยคืออยากให้คนไทยใส่ใจตัวเองโดยเฉพาะคนที่จะไปเล่นน้ำสงกรานต์
กินง่าย อืม ค่ะ
กระดูกกระเดี่ยวเนี่ยต้องบอกว่า มันเจ๊งแล้วมันพังแล้วเนี่ยมันจะหาของกลับมาเหมือนเดิมมันยากมาก
อืม
ยาก
ค่ะ
Collagen V ที่บอกเป็นนวัตกรรมมันเป็นนวัตกรรมยังไงฮะ
ครับ ก็คือว่ามันมีส่วนผสมของคอลลาเจนไตรเปปไทด์ซึ่ง
ครับ
ค่ะ
ซึมง่ายนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของ acerola cherry ซึ่งมีค่าวิตามินซีสูงกว่าผลส้มถึง
อืม
80 เท่าหลายๆคนบอ
ค่ะ
อือฮึ
กว่า เอ๊ะ เราทานคอลลาเจนแบบ 100%เลยดีไหม บางทีเนี่ย 100%มันคือคอลลาเจนเข้มข้น
อืม
ค่ะ
แต่ถ้ามันไม่มีตัวที่ไปทำปฏิกิริยากับเขาเนี่ย มันก็เกิดการดูดซึมได้ยาก
อ่
ครับ
ดังนั้นตัวเนี้ยมันเหมือนเป็น
า
one stop service ที่แบบว่ามีทั้งวิตามินซี
อืม
มีคอลลาเจน มีวิตามินรวมกว่า 13 ชนิด และมีโคเอนไซม์ Q10 ดังนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกเนี่ยอย่างตัวโก้เองอ่ะมีปัญหาโดยตรง
ค่ะ
โก้เลยเลือกทานนะครับ
อ่าฮะ
โดยแบบเลือกมาหลายยี่ห้อแล้ว บางทีเราไปเจอคอลลาเจนที่แบบหนึ่งกินแล้วอ้วน
อืม
อืม
คือเป็นคอลลาเจนน้ำหวานคอลลาเจน
บวม
อืม
แฟชั่น
ครับ
นะครับไปชงกินอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปไปมาๆเราเลือกตัวนี้ปุ๊บมันตอบโจทย์เรา
ค่ะ
และหลังจากที่ตะกี้ได้ยินเสียงใช่ไหมแต่
ค่ะ ใช่
เออ
ก่อนนะแค่ลงนะ มันปวด ปวดมาก แล้ว
แล้ว
อืม
ตอนนอนแล้วก็เจ็บเออหายปวดแต่คือเสียงยังมีอยู่
ตอนนี้หายปวด แล้วเสียงล่ะเสียงล่ะ
ก็คือมันเหมือนของเสีย
เมื่อก่อนมันดังกว่านี้ไหม
นึกออกมาว่ากระดูกเรามันสีกันอย่างนี้ แล้วก็ไอตัวคอลลาเจนเนี่ยเป็นน้ำหล่อเลี้ยง
อืม
ค่ะ
อ่า
ไอคอลลาเจนเหล่านี้เนี่ยแหละถ้าเกิดมันเสื่อมหรือว่าอายุ 25 ไปมันหยุดผลิต
อืม
มันก็จะน้อยลงน้อยลง
ค่ะ แต่ตัวนี้มันโมเลกุลมันเล็กมากมันจะดูด
อ่ะ
ถูกต้องถูก
ซึมง่ายถูกไหมคะ
แล้วอย่างแม่นิดล่ะคะแม่นิดมีปัญหา
ต้อง
เออ
ยังไงบ้าง
ครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยจะเปิดร้านเสริมสวย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะแม่
แล้วเวลาทำผมลูกค้าเนี่ยจะต้องใส่ส้นสูง เพราะเรา
ค่ะแม่
ค่ะ
ตัวเล็ก
ค่ะ
ทั้งสระทั้งใดเวลาใดทีเนี่ยเวลาเราใดเนี่ยมัน
อือหือ
ค่ะ
ลูกค้าเยอะไงฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ใดก็ต้องดึงมันทั้งข้อทั้งทุกข้อเลยเนี่ยค่ะ
อือหือ
แล้วเรายืนทั้งวัน
อืม
ค่ะ
มันไม่ไหวนะแม่เนาะ
ไม่ไหวค่ะพอกลับไปถึงบ้านนี่ปวดขามากแบบ
อืมแล้วพอทาน Collagen V แล้วช่วยยังไงคะแม่
คือทานไปแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ย เดินเนี่ยไม่ดังตอนแรกก็ดังก๊อบแก๊บเหมือนคุณโก้
เอากับแกรบกับแกรบ
อืม
ใช่ค่ะทำอะไรก็ดังก๊อบแก๊บ
เอาเลยสิ
โอ้ย
ตลอด
นานไหมอะคะกว่าที่จะเห็นผล
ตายแล้ว
เกือบเกือบเดือนค่ะ
อืมแล้วของโก้
เอาเลยสิ
อ๋อ
ล่ะคะ
ยะโอ้ยของโก้นี่แบบเป็นปีแล้วแต่คือ
เอาเลยสิ
ทานเป็นปี
ตอนหลังๆมันจะเริ่มปวด แต่อย่างย่าเนี่ยเองหรือว่าตัวกุ๊กกิ๊บเองต้องบอกว่าคนที่ใส่ส้นสูงต้องระวังเป็น
เออ ใช่
อืม
พิเศษเพราะว่ามันจะปวดไป
เตี้ย
เอาละ
ถึงกระดูกสันหลัง ดังนั้นขอมอบโปรโมชั่นพิเศษแล้วกัน
ฟังแบบนี้วอด
อ่ะ
อืม
อขอเข้าคอร์สด้วยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เริ่มนั่งหน้าก็แกลก
เออ จริง
เนี่ย
เออได้ยินอ่ะได้ยินเออทำไมอ่ะ
ดีสิดีนะแกลก ข้อมือเล่นเวท
ๆ อื
อืม
ยกหนักมากแกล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 กโปรโม
ม
อ่ะ
ชั่นของเราวันนี้ปกติคุณผู้ชม
ครับ
โปรโมชั่นเขาเรียกว่าโปรโมชั่นสงกรานต์
1กล่อง 1 กล่องเนี่ยราคา
อืม
3,000 บาทแต่วันนี้พิเศษซื้อ1 แถม 1 แต่59สายแรกที่โทรเข้ามา
แถมหนึ่ง
call center นี่เบอร์คุ้นมากคุณผู้ชม 0 2 3 1 2 6 3 1 0 0
1 1 2 6 3 1 0 0
0 2 3 0 5 8 6 6 6 รับฟรีไปอีกนะครับ
8 6 6 6 2 กล่อง
2กล่องถ้าโทรมาภายใน5นาทีนี้
อ่า
เท่ากับได้4 กล่องเหรอ
ได้ 4กล่อง 3,000 บาท
อุ้ยแต่แล้วเลิศจังเลย
หลังจาก5นาทีไม่ได้ของแถมนะครับโทรให้ติดโทรให้ทันเพื่อ
ค่ะ
นี่
สุขภาพที่ดี
ได้อย่างนี้เลยได้อย่างนี้เลย
คุณย้ำหน่อยคุณย้ำหน่อยคุณย้ำหน่อย
สี่กล่องเลย
ก็จะได้อย่างนี้นะครับ4 กล่องปกติ
คุณย้ำด่วน
1 กล่องอย่างนี้ราคา 3,000 บาท แต่วันนี้นะครับบอกได้เลยว่าโทรมา
ค่ะ
59 สายแรก ซื้อ 1 แถม 1 อย่างนี้แต่ยังไม่พอถ้าเกิดเป็น
ครับ
5 นาทีนี้ที่โทรติดและโทรทันนะครับ
5 นาทีนี้
ครับ
แถมฟรีอีก2กล่อง สรุปเลย 12,000 จ่าย 3,000 จบ รวบตึงแต่ไม่ถึงกับแน่นนะครับ ที่
รวบตึงแต่ไม่ถึงกับแน่น
ถ้าโทรมานะครับแล้วติดเนี่ยภายใน2วิแล้ว
021263100 จ้ะ
ก็คุยเลยเนี่ย คุณจะได้ฟรีหมดเลย
เฮ้ย
ไม่
ภายใน2วิ1 2หมดเวลาแล้วไม่ได้เลยครับ
เฮ้ย ไม่แต่จริงนะ
ชอบคำนี้รวบตึงแต่ไม่ถึง
เสียดายจริงอดเลยอดอะไรนะ
โทรมาปุ๊บนี่อย่างนี้โทรปุ๊บบอกว่าตื่นมาคุยจองโปรโมชั่นคอลลาเจนเพราะหลายๆคนดูรายการเนี่ยต้องบอกว่ารายการนี้เรตติ้งดีที่สุดในประเทศไทย
เฮ้ยของ โอ้
จริงเหรอ
จริงๆ
ย
จริงๆเรตติ้งดีที่สุดโก้ไปออกรายการมาเยอะมากเรตติ้งรายการนี้ดี
อะ รวบตึงแต่ไม่ถึงกับแน่น
จริงรายการเราดีสุดเหรอ
ที่สุด ดีที่สุดและก็คนที่ดูคือคุณภาพคือคนคุณภาพและทุกคนนะครับที่ดูเนี่ยรู้สึกว่าเขาใส่ใจเรื่องสุขภาพ
ทัน
แต่โทรไปแล้วถ้าไม่ติด
แล้วเรามาแชร์ประสบการณ์ปุ๊บ
ถ้าสมมติว่าขอโปรโมชั่นคอลลาเจนหมดคือกระทะต่อที่เบอร์นี้เลย 0 2 1 2 6 3 1 0 0 0
แต่พ่อแม่หนูทานได้ไหม
3100
2 3 0 5 8 6 6 6
เดี๋ยวก่อน ขอถามก่อนพ่อแม่ทานได้ไหมคะ
อัน
ควร
สูงอายุ
นี้ประเด็นนี้ดีมากเลยครับ
จะ
ได้
เพราะว่า
ผู้สูง
ใช่ไหม
อย่างตัวโก้เองเนี่ยคุณพ่อมีปัญหาเรื่องกระดูกเหมือนกันนะครับ
อายุ
อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่าไปหาที่โรงพยาบาล
อืมอืม
แล้วก็ทางคุณหมอเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนเข่านะเพราะว่าเข่ามันแบบว่ามันเสื่อมเปลี่ยนข้างหนึ่งประมาณ
พูดไป อ๋อ
230,000 กว่าบาท
อือหือ
แล้วโอ้โหมันก็ใช้ราคาใช้จ่ายสูงเหมือนกันเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาเดินได้เหมือนเดิมหรือเปล่าก็เลยเปลี่ยนให้คุณพ่อเนี่ยลองทานตัวนี้ไหม
อืม อืม อืม
เดี๋ยวหนูให้เขาทานบ้างคุณ
นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย
มีอย.
แม่ทาน
ใช่ไหมคะ
มีอย.
มีอย. นะครับก็การันตีว่าปลอดภัยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปครอบครัวเนี่ยไปเดินเที่ยวกันไม่เป็นทัวร์ชะโงกแล้ว
โอเค ค่ะ
ทั่วชะโงก
นะครับคือเคยไปไหมไปกับครอบครัวแต่ทุกคนอยู่บนรถ
อืม
แล้วก็เอาลงไปเถอะไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ สงกรานต์นี้ไม่ต้องมีใครเป็นอย่างนี้ค่ะคุณก็ไปสั่ง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ Collagen V แค่นั้นเองวันนี้ขอบคุณพี่โก้แล้วก็คุณแม่
ขอบคุณมากคร
ด้วยความ
นิดค่
ขอบคุณแม่นิ
ยินดี
ะ
ดนะคะ
ับ
ครับด้วย
นะคะ
ขอบคุณค่
ความยินดีครับ
ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่วันนี้ตื่นมาหัวเราะกับเราแล้วก็ได้ความรู้เยอะแยะเลย
ะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้
โอเค
พรุ่งนี้เจอกันค่ะสวัสดี
ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะ
ับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย